And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ BCL กันต่อนะครับเราอยู่ที่ซีซั่น143 ซีซั่นฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมเลยนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับเราได้คุณมังกรไปรอชิงชนะเลิศคนหนึ่งแล้วนะครับมาดูอีกคู่หนึ่งสายล่างคู่ที่190ครับเป็นการพบกันระหว่างคุณฟิล์มครับที่เข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกพบกับคุณน็อตครับแชมป์เก่า4สมัยครับใครจะเข้าไปชิงไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมน็อตฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มมาจากคลับมังกี้ดีสิทธิเขตฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูผลงานการแข่งนะครับใน BCL ฝั่งของคุณน็อตเนี่ยลงแข่งไป 29 ครั้งนะครับ BCL Ranking อันดับที่ 10 นะครับได้แชมป์ไป 4 สมัยรองแชมป์ 1 คือเข้าชิงไป 5 ครั้งแล้ว ส่วนคุณฟิล์มเนี่ยก่อนหน้านี้ลงแข่งมาแค่ครั้งเดียวนะครับไปถึงรอบ 16 ทีมนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรก line up ฝั่งของคุณน็อตนะครับใช้ 4-1-2-3 กับสไตล์ Quick Counter ครับประตูเป็นดาบิด AKR คู่เซนเตอร์ดายุอุปาเมกาโนกับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับแบ็กซ้ายขวาจากลิเวอร์พูลครับทางซ้ายแอนดรูว์โรเบร์ตสันทางขวาเทนเนเล็กซเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับปาติเวล่าครับตัวรุก2คนเลโอเนลเมสซี่กับริคาโดกากาปีกด้านซ้ายเป็นวินิซิจูเนียร์นะครับด้านขวาแซตนาบี้ครับหน้าเป้าเป็นลุงดุมฮะคาวไฮรูมินิเกนครับส่วนทางฝั่งของคุณฟิล์มนะครับใช้ Quick Counter เหมือนกันครับ 4-1-2-3 ครับประตูเป็นจูริจิดอนนาลูมาคู่เซนเตอร์อันโตนิโอลูดิเกอร์ยืนคู่กับลาเฟวารานครับแบ็กซ้ายขวาเป็นลิเวอร์พูลเหมือนกันเหมือนกันเลยแต่ว่าคนละเวอร์ชันกันนะครับโรเบร์ตสันทางซ้ายทางขวาอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับตัวรับคาเซมิโลตัวรุก2คนนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับจูดเบลลิงแฮมครับปีกด้านซ้ายซาดิโอมาเน่ด้านขวาเป็นอุสมันเดเมเล่ครับหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับรอบรองชนะเลิศครับแน่นอนครับแข่งนัดเดียวตัดสินไปเลยนะครับไม่มีเย่าเยือนนะครับตั้งเวลาจาก 6 นาทีเพิ่มเป็น 8 นาทีนะครับถ้า 90 นาทีเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังตัดสินกันไม่ได้ก็ดวลจุดโทษไปเลยนะครับโอ้โหมากับโมเดลฝรั่งเศสกับบราซิลนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับทางฝั่งคุณน็อตเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดน้ำเงินเสื้อน้ำเงินนะครับโมเดลฝรั่งเศสครับส่วนฝั่งคุณฟิล์มครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดเสื้อเหลืองนะครับโมเดลของทีมชาติบราซิลนะครับนาบี้เปิดเข้าไปแล้วโขกลูกนี้ครับลูมินิเก้แหมแต่มันทัชจับบอลแล้วหยอดไปนิดนึงนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาเข้ามือของดอนนารุมมาครับออกไวๆครับเอ็มบัปเป้มงเช็ดมาเดมเบเล่ย้อนมาลึกไปนิดนึงครับแก้ไขฮะเอ็นคุนคูลูดิเกอร์ออกไปขวาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนพลิกจ่ายให้กับเดมเบเล่เอาจับมาเหลี่ยมนี้เสร็จอุปาเมกาโน่ครับออกมายาวๆลูมินิเก้พักมาเมสซี่เบิ้ลต่อครับนาบี้สปีดออกขวาครับดึงโรเบร์ตสันออกมาไม่ฮะวนกลับมาแล้วให้ที่ลูมินิเก้แย่ต่อไปที่กาก้าออกซ้ายครับวินิซิจูเนียร์ให้ที่กาก้าอีกทีนึงอเล็กซานเดอร์โนดักได้ครับสวนกันไปสวนกันมาอยู่นะครับคุณฟิล์มยังไม่ได้จบแต่ไหลช่องนี้มีโอกาสแล้วครับได้หลุดไปเอ็มบัปเป้สปีดเข้าในแล้ววกมามันมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะ เสร็จลูดิเกอร์เลยครับยังไม่ได้ง้างแล้วแต่ว่าไม่ได้ยิงนะครับเอ็มบัปเป้ของคุณฟิล์มนะครับเป็นการดวลกันระหว่าง2กองหน้าความเร็วจีนะฮะต่างยุคนะครับลูมินิเก้กับเอ็มบัปเป้ ดอนนารุม่าครับเบิร์นจังหวะ เดียวไปที่อเล็กซานเดอร์อาร์โน
Me parece que se apuró.
ดูดบอลลง
Con una pausa podría haber generado un espacio mayor para habilitar al compañero.
ให้ไปขนาดเส้นที่เดมเบเล่ เดมเบเล่จะ one-two กับเอ็นคุณคูก็แหมจังหวะไม่ดีครับโรเบอร์สันยังอยู่ตรงนั้น เอาแล้วจ่ายขึ้นไม่ดีเหมือนกันครับคุณน็อตยังแก้ไขมากครับเบิ้ลจังหวะเดียวมาแม่นครับเอาละลูมินิเก้ออกมาทางขวาครับอาโนฝั่งนี้ก็
Muy flojo el pase. Rummenigge
มีให้มาที่นาบี้นาบี้มาดวลกับโรเบอร์สันครับนาบี้ช็อปใส่หนึ่งทีแล้ว
intenta un pase al vacío.
เปิดเข้าไปแล้วนี่โค้งโอ้โหติดเซฟแล้ว
Pase cruzado, cabecea, puede ser.
ซ้ำอีกทีหนึ่งติดบล็อกได้หรือเปล่าไม่ได้ยังอยู่ที่เมส
La pelota le quedó servida.
ซี่ double touch แล้วยิง
Intenta alejar el peligro de su área.
ติดบล็อกอีกทีหนึ่งจิ้มลูก นี้
Recupera, vuelve a tener la posesión.
ยังอยู่ที่กาก้ากาก้า double touch แล้วเปิดมาแล้วเคลียร์ออกมาก่อนโอ้โห
Allí va pasando.
ยังไม่พ้นขีด
Trata de alejar el peligro con el despeje.
อันตรายครับ บุกต่อเนื่องครับคุณน็อตมาอีกครั้งหนึ่งครับโรเบอร์สันเปิดเข้าใส่แล้ววารานเคลียร์บอลไม่ไปไหน
Pasa al hueco. Acá viene de nuevo.
เคลียร์ไปก่อน
Buen despeje, estuvo rápido y atento.
ครึ่งสนามมา กระนำบุกอย่างเดียวเลยนะครับคุณน็อตแล้วโดนคุณฟิล์มสวนเลยครับ one-two ไปเอ็มบัปเป้ให้ เดมเบเล่หลุดจ๋าไปเลยจ้า
Se lanzan con toda la contra. Mano a mano, tiene el gol.
ยิงหรือเปล่าหรือจะให้ที่เอ็ม บัปเป้
Le pegó al arco. ¡Qué golazo, qué golazo!
โอ้
¡Viva el fútbol, viva el fútbol!
โดนสวนตุ้มเดียวหายเลยฮะ
¡Gol, gol, gol, gol!
จากที่ลุ้นได้ประตู 2-3 ช็อตก่อนหน้านี้นะครับคุณน็อต ติดเซฟบ้างอะไรบ้างติดบล็อกบ้างนะฮะโอ้แต่โดนสวนมาคือ จังหวะที่แบ็คเนี่ยเทไปหมด
A lo solo que quedó, termina pagando carísimo este error defensivo el equipo.
เลยนะฮะกองกลางเทไปหมดเลยนะครับส่วนตุ้มเดียวโดนเอ็มบัปเป้กับเดมเบเล่ใช้ความเร็วครับ
Fue estupenda la habilitación del compañero.
ดูฮะ
Le marcó el pase
โอ
y se la dio al pie.
้ เสร็จเลยครับมากัน2คน
Ahora,
ครับ
¿qué hizo la defensa?
แล้วความเร็ว จี๊ดๆนะฮะทั้งเดมเบเล่และเอ็มบัปเป้ครับ
La verdad, no se entiende. Marcaron muy mal
1-0 ครับจาก counter attack ที่มีประสิทธิภาพของคุณฟิล์มครับ
y dejaron al arquero totalmente expuesto.
วิ่งตามมาไม่ทันนะครับเป็นเวียร่านะครับเซนเตอร์ก็หนุนขึ้นไปพอดีฮะ เอาละครับมีประตูแรกแล้วนะครับเป็นฝั่งของคุณฟิล์ม อย่ากดออกนะ <laughs> ยังใจเย็นเอาว่าอย่าลงแรงนี่คือเสียวๆเลยนะ <laughs> ลงแรงนี่คืออาจจะมีกดออกนะนี่เป็นการแข่งนะครับ โอเคกลับมา
Se abre el marcador,
สู่เกมครับบางจังหวะอาจจะมีสะดุดนิดนึงนะครับ
1-0 estamos.
คุณภาพคลิปอาจจะ
Acaban de pasar al frente en el marcador.
ไม่ลื่นไหลยังไงก็ต้องขออภัยด้วย นะครับเลียวๆกันไป
No tienen que dejar que los rivales reaccionen.
ฮะ เวลาจ่ายติดเลยครับเป็นบอลของคุณฟิล์มอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้ให้ง่ายๆครับเดมเบเล่คืนมาเบลลิง แฮมโอ้ตัว
Dembélé baja hasta allí, muy bien, dando una mano con sus compañeros.
double touch ทั้งนั้นนะครับ เบลลิงแฮมงัด
No se cansa nunca este muchacho, impecable.
มาทางซ้ายไม่ถึงมาเน่ครับ
Es un colaborador incansable en defensa, un ejemplo de disciplina.
ดาวิดเดเกอาครับเข้ามือ เมื่อกี้ไม่ได้โชว์เซฟเลยครับโดนดอนมาโชว์เซฟไป1ช็อตครับฝั่งของคุณฟิล์มเซฟไปนะครับ
Pasó muy bien.
ปั๊มไปปั๊มมาครับกาก้าบอลเข้าทางลูดิเกอร์เป็นของคุณฟิล์มครับออกมาทางซ้ายครับมา
Bellingham.
เน่ double touch ไปที่เบลลิงแฮมต่อที่
¡Qué contra tienen, por favor!
เอ็มบัปเป้
Esta es clara, puede pegarle.
บัปเป้ออกจากขวาความไป1ครับโรเบอร์สันเป็นบอลของคุณน็อตครับออกมา แล้วสวนกลับทันทีฮะ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
เล่นบอลไวกันทั้ง คู่ครับลูมินิเก้ให้ที่เมสซี่ไปที่ลูมินิเก้อีกครั้งหนึ่งเบิร์นต่อมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ดึงไปแล้วที่กาก้ากาก้าจ่ายมาติดหน้าแข้งของอาโนครับบอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของคุณน็อตครับ
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara, clara posibilidad de gol.
จังหวะเกมค่อนข้างไวนะครับแล้วจ่ายบอลนี่ค่อนข้าง มีลวดลายมี double touch จับบอลกันทั้งสองฝั่งนะครับอเล็กซานเดอร์อาโนครับเปิดโค้งเข้ามาคาเซมิ โร่เคลียร์ออกไปได้ครับ
Llega justo para rechazar.
บอล2มีวินิซิอุสจูเนียร์เก็บครับเก็บแล้ว speed ไป speed ไปเส้น
Un derroche de talento.
หลัง double touch ผ่านมาได้1แล้วก็ เปิดลูกนี้ติดลูดิเกอร์ครับเคลียร์ออกมาทีนึงครับเบลลิงแฮม
Atención, pelota larga. Rudiger despeja lejos de su arco.
บอลอยู่ที่เดมเบเล่ ออกไปทางขวาโดนเมสซี่ขโมยจากด้านหลังครับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณน็อตบุกต่อเนื่องกาก้า
Se dieron vuelta las cosas y ahora
จะคืนที่วีนิซิอุสจูเนียร์ครับก็ไปติดอเล็กซานเดอร์แล้วโอ้โหกาก้าโดนเตะอัดหน้า
Ahora todos a correr para atrás.
แล้วบอลยังเป็นของคุณฟิล์มครับไหลมา
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ดักอยู่แล้วนะครับผมอุปาเมกาโนลูดิเกอร์ออกมาบอลไวค่อนข้างไวนะฮะ
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เกมรุกค่อนข้างไวทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะคุณน็อตนะครับ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
เล่นเกมมากครับตอนนี้ จ่ายพลาดไปติดคาเซมิโร่เราต้องระวังจังหวะสวนที่แบ็คหลุดตำแหน่งไปด้วยนะครับอุปาเมกาโนต้องมาซ้อนนะครับเดเมเล่ไปแล้วใช้ความเร็วเวลาต้องมาซ้อนอีกดอกหนึ่งครับไหลหักมา
Dembélé. Buen corte, excelente.
ดีที่ติดเวลาไม่ติดนี่ไปถึงเบลลิงแฮมแน่นอนครับ ต้องระวังจังหวะสวนกลับของคุณฟิล์มด้วยนะครับ
Era un contragolpe soñado.
เอาใหม่ครับคุณน็อตก็ยังบุกต่อเนื่องครับต้องได้สักทีนึงนะ
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
ไปฮะเมสซี่ดีดมานาบี้เบิ้ลไปลูมินิเก้แต่งมาจ้าเอกับวารานเอ้าวารานจับบอลลั่นครับบอลไปถึงเมสซี่ดีดไปตรงนู้นแรงไปหน่อยครับ
casi con displicencia.
แต่บอลยังไม่ ออกครับวิ่งตามไปทันหรือเปล่า
Abre juego y lateraliza el ataque.
ทันสิบอลยังไม่โอ้โหทุ่มเทสุดๆครับวินิซิเนียแล้ว เปิดเข้าไปโรเบร์ตสันติดวา
Buen centro al área.
รานครับบอล2 มีเวล่าไม่ยิง
Ahí están rechazando el centro.
ครับให้นาบี้แต่มาทันแล้วมัวแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกอีก
Gran pase para
พยายา มสุดๆแล้วครับคุณน็อตยังไม่ได้ประตูแรกครับ
El remate que pasa cerca. Y ahora el árbitro decide finalizar los primeros 45 minutos.
โอ้ แค่หวาดเสียวไปเสียวมานะฮะ 62 ต่อ 38% นะของบอลคุณน็อตมากกว่า
Nos vamos a los vestuarios.
เห็นได้ชัดเจนนะครับมีโอกาสยิงไปถึง 4นะฮะเข้ากรอบ 4นะฮะแต่
Ambos equipos se retiran al vestuario. Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia sigue siendo mínima.
ติดบล็อกติดเซฟหมดเลยนะครับผม โอ้ย ประตู นำเนี่ยเป็นฝั่งของคุณฟิล์มนะฮะตอนนี้กลับหัวกลับหางแล้วครับผม
¿Qué análisis se puede hacer de la primera parte?
น่าจะกำลังวางมือถือ ดื่มน้ำอยู่นะฮะ ผมก็จินตนาการ
Si el plan del técnico era jugar de contra, entonces
ไปนะครับผม หน้าจอ สลับไปมา
funcionó a las mil maravillas, ¿eh? Le cedieron la pelota al rival
โอเค ไม่ต้องกดหยุดปรับเกมอะไร
y aprovecharon un contraataque letal
ทั้งสิ้นนะครับ ฝั่งของคุณฟิล์มเดี๋ยว ของคุณน็อตมีเปลี่ยนนะครับส่งมาคัสแรดฟ
para ponerse en ventaja.
1-0 y al descanso.
อร์ดลงมาแทนเมสซี่นะฮะ
A ver el complemento, cómo se nos viene.
เปลี่ยนแผนหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ดูเหมือนแรดฟอร์ด จะเล่นเป็น CS หน้าเป้าเลย
Los cabecillas se suman. El encuentro ya se reanudó.
นะครับอาจจะเป็น big time หรือเปล่าครับโอ้โหวินิซิอุสจูเนียร์ครับหมุน2รอบให้ที่กาก้าแตะเล็บเหลี่ยม
La diferencia por ahora
มาเล็บแล้วเปิดเข้าไปโอ้แรงไปอีกครับบอลลึกไปถึงนาบี้
es de solo un
เอายังไงดีเปิดเล็ดแล้วยิงทีหนึ่งได้จนได้แล้วครับตีไข่แตกแล้วครับ
Ay, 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 qué cerca
บุกเข้าไปเดี๋ยวได้เองรูมินิเก้ครับ โอ้
Aquí está el autor del gol.
น่าจะได้หลายช็อตแล้วนะครับแต่ก็มาทำได้นะปลดล็อกจนได้นะครับจากจังหวะ ที่
Impactante final nos queda, amigos del fútbol.
หักเข้ามาของริคาโดกาก้าหรือเปล่าครับอย่างนี้ดูไม่ทันเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะฮะแล้วเป็นลูมินิเก้นะครับผมเข้า ฮอต tap in ลูกนี้เข้าไป
El arquero estaba demasiado tapado por los defensores.
ดูอีกทีนึงครับ
Cuando quiso presionar,
เปิดมาแรงไปหน่อยครับโอ้เป็นนาบี้ฮะ
la pelota
ไปตามเก็บมาได้นะครับแล้วก็หักมาแล้วยิงลูกนี้ชนเสาเข้าประตูไปครับ
ya estaba encima.
หมดสิทธิ์ฮะสำหรับ ดอนนารุม่าครับก่อนหน้านี้เซฟเหลือเกินฮะ แหมนึกว่าจะเปิดแบบตักๆนะครับตักๆนี่ไม่ค่อยได้ผลนะลองเลียดๆบ้างครับแล้วก็ได้ผลจนได้ครับเอาละครับคุณน็อตตีเสมอแล้วครับ1-1แล้วรูปเกมคุณน็อตก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องอยู่นะฮะ
Señoras, señores, se reinicia el encuentro con el partido igualado en tantos.
ทะลุทะลวงได้เสมอนะครับ จะมี ประตูเพิ่มหรือเปล่าครับ จังหวะเขี่ยของคุณฟิล์ม
Es un partido muy parejo
บอลยังอยู่ที่เอ็นคุณ คูครับให้ที่เอ็มบัป
entre dos de los mejores equipos.
เป้ให้ไปที่ เบลลิงแฮมได้หลุดไปดีดดีดดีดลูกนี้
Con tantas figuras desequilibrantes podría pasar cualquier cosa.
โอ้โหไม่ต้องใช้โอกาสเปลืองครับหนูจูดสะดุดจูด โอ้ DKR ทำไมไม่เซฟเลยฮะร่างนี้นี่เวร่างใหม่นะครับเนี่ยหิวน้ำทันที
Apareció quien Esperábamos que apareciera y en el momento
โอ้จังหวะ เขี่ยก็ต่อเนื่องมา 2-3 จังหวะมี จะ
ideal para su equipo.
สะดุดติดๆขัด นิดนึงกลางสนามนะครับแต่
Él ya hizo lo suyo, ahora veremos cómo responden los demás.
สุดท้ายก็มาถึงเบลลิ งแฮมได้ครับ แล้วจังหวะวิ่งฉลาดมากนะครับผมพยายามแตะหลบ
¡Qué pedazo de garra hizo!
เหลี่ยมโดนกระแทกนะครับไม่ให้เสียหลัก
Todo mérito suyo, maestro.
Atrevido como pocos.
เสีย balance ง่ายๆนะครับโอ้โหจ่ายแบบ
Encaró sin ningún tipo de miramientos y llegó al área con una facilidad
ไขว้ขามาซะด้วย ดิเอ็มบัปเป้ ลาโบน่ามาซะด้วยเท่ๆนะครับ
sorprendente.
โอ้โห ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณฟิล์มฮะ2-1ครับจากชุดเบลลิงแฮม จังหวะเขี่ยครับไม่ต้อง รอนานครับเสียประตู
Y con ese gol
ปุ๊บ
pasan a ganar el partido.
เอาคืนมาปั๊บทันทีฮะนี่ส่งผลต่อความนิ่งของคุณน็อตหรือเปล่าครับสภาพจิตใจของคุณน็อตด้วยหรือเปล่าฮะบุกแทบตาย <laughs> โดน
Robertson.
มาดูต่อเนื่องครับแต่แหมประสบการณ์เยอะอยู่แล้วครับแชมป์4สมัยไหลมาตรงนี้
Kaká. Lee bien
ติดเบลลิงแฮม
y corta el pase.
Sí, excelente anticipo.
เอ็นคุณคูออกไปทางซ้ายครับมาเน่
Y arranca la contra.
โอ้โหไหลล้อมไปด้วยสีน้ำเงินครับจ่ายมาย้อนแก้ไขมาได้ครับเอ็มบัปเป้เบลลิงแฮมเบิ้ลแหมไอเดียดีครับแต่ว่าน้ำหนักอาจจะ
Esta puede ser buena. A ver qué pasa. ¡Ay, qué pena!
เพื่อนมาช้าไปนิดนึงครับ
Qué bien habían armado el contragolpe,
บอลเป็นของ คุณน็อตอีกครั้งหนึ่งครับ ตามหลังเหมือน เดิมครับคุณน็อตตอนนี้นับบี้กาก้าเบิ้ล
pero qué bien.
ไปครับแรดฟอร์ด
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
ลูมินิเก้โอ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 ้โหเล่นเป็นหน้าคู่เลยหรือเปล่าครับผมน่าจะเป็นแรดฟอร์ดยืนคู่กับลูมินิเก้นะครับคุณน็อตอาจจะเปลี่ยนแผนเป็นหน้าคู่ด้วยนะครับตอนนี้เรายังมองไม่ออกนะฮะ โอกาสของคุณฟิล์มมาอีกครั้งหนึ่งครับเอ็นคุณคู
Cucú. Vuela al medio para distribuir.
ให้ไปที่เอ็มบัปเป้บัปเป้ธงขึ้นเลยครับ
Mbappé quedó por delante del último defensor.
โดนเช็คล้ำ หน้าอูปาเมกาโน่เหมือนจะหนุนสูงนิดนึงฮะรู้
Offside.
ว่าจะจ่ายอย่างนี้นะครับกดวิ่งนำทางไปด้วยนะฮะ เอาละครับต้องกดหยุดเกมแล้วครับ กดหยุดเกมนั่นแหละครับคุณน็อตเปลี่ยนเป็นหน้าคู่แล้วครับ แรดฟอร์ดยืนคู่กับลูมินิเก้นะครับแล้วก็ขยับปีกมาเป็นปีกต่ำนะครับ ใช้เป็น ด้านซ้ายนี่เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับด้านขวาเป็นนับบี้นะฮะ คุณฟิล์มก็เอะใจแล้วกดหยุดเกมขอดูนิดนึง นะครับมีเปลี่ยนตัวเพิ่มนะฮะ
Hay una modificación en el equipo.
เบลลิงแฮมถูกส่งลงมาเหมือนกันนะครับเบลลิงแฮมฝั่งของคุณน็อตนะครับ
Decide abrirla por la derecha.
มาอีกครั้งหนึ่งครับอเล็กซานเดอร์อาโนหักมาฉลับครับเข้าทางซานโช
Sancho, envío profundo a la carrera.
อาโนเปิดมาแรดฟอร์ดเข้าหัดโอ้โหจุกครับ ใช้น้องชายเซฟครับเมื่อกี้
Esta no pudo ser,
<laughs> แต่ คุ้มครับได้เซฟครับแล้วได้
pero es el camino a seguir.
Parece que decidieron tomar la iniciativa.
ส่วนด้วยครับคุณฟิล์ม double touch มาครับเดมเบเล่ ผ่านโรเบร์ตสันมาได้ครับเดมเบเล่ให้ไปง่ายๆที่เอ็มบัปเป้มา
Ahora se va a poner más interesante.
จะไขว้ช็อปยังไงไม่รู้ฮะบอลหลุดเท้าไปครับยังเก็บได้อยู่ครับโรเบร์ตสันให้ไปที่เบลลิงแฮม
La abre al sector izquierdo, buen pase.
ให้มาเน่ รอโรเบร์ตสันเติมครับโรเบร์ตสันมาแล้วเวลาต้องมาขวางครับย้อนมาข้างในครับมาเน่หักมาอีกทีนึงเบลลิงแฮมดักอยู่ครับ
Mané y la salida.
Es un ejemplo perfecto de lo que no
ตัวสำรองส่งลง มากันมาหลายคนเหมือนกันนะ ครับฝั่งของคุณน็อตครับเอ็มบัปเป้
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ก็ลงมานะฮะราฟาเอลเลอาเอ็มบัปเป้ รออยู่รอแทงแล้วครับไปแล้วครับแรดฟอร์ดเปิดเด็ดเลียดไปไม่
una clara, clara posibilidad de gol.
Y el desmarque, atención.
ถึงเลเอาครับเคี่ยวมาก่อนครับคุณฟิล์มเหลือ20นาทีครับ เหลือ 20 นาทีคุณฟิล์มต้องบุกต่อไปเลยครับเดมเบเล่โอและด้วยความ
Ahí va, abre el juego hacia la derecha. Salen de contragolpe.
มั่นใจเลยครับดุมทัสผ่านไปได้แล้วให้เอ็มบัป
La filtra la carrera.
เป้ข้างในนู้นมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนครับ
¡Qué bien lo vio! ¡Atención!
เปิดเข้าไปมาแน่ไม่ถึง
La juega al área.
เข้ามือของดาบิด
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เดเคอา ต้องออกไวๆแล้วครับต้องเร่งแล้วนะครับ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
คุณน็อตบอกว่าผมเร่งอยู่แล้ว ครับ <laughs> เร่งตั้งแต่ ต้นเกมแล้วครับแต่ได้มาลูกเดียวโอ้โหจับบอลยาวครับซานโชไม่ได้ครับ เป็นบอลของคุณฟิล์มไปครับได้บุกมาแล้วสวนไม่กลัวด้วยนะ ครับคุณฟิล์มไหลมาเบิ้ล
Gran pase a través de la defensa.
one two สวยมากครับเอ็มบัปเป้
Atención que
ลูกที่3ครับ ทำชิ่งเปาะแปะเปาะแปะมาทุลุช่องหนึ่งง่ายๆเลยครับดูเหมือนง่ายๆนะครับแต่สายตาถูกคำนวณไว้แล้วใช่ไหม
El autor de un golazo.
แล้วยิงนี่คือยิงด้วยขวาด้วยนะครับมุมนี้ยิงด้วยขวานี่คือโอกาสเข้าไม่ได้เยอะนะฮะแต่ว่าก็ห
Señoras, señores, no hay tiempo para más.
ลบเซฟของ ดาบิด DKR ไปได้ครับ DKR
Golpearon el momento justo, a la hora señalada.
วันนี้ไม่เซฟเลย DKR ของคุณน็อตนะครับ ประตูที่
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
3 ของคุณฟิล์ม ครับ จะเป็น ประตูที่เพิ่มโอกาสในการส่งตัว
Buscan la equivocación del rival,
เองเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับแล้วก็จะเป็น
esperando ese mínimo traspié para lanzarse al ataque en velocidad.
การส่งแชมป์เก่า4สมัยอย่างคุณน็อตเนี่ยตกรอบไปหรือเปล่าครับโอ้แต่เกมยังไม่จบนะครับโอ้โหตอนนี้ท้ายเกมฝั่งของคุณฟิล์มส่ง
Evidentemente le funciona.
บรรดาตัวสำรองลงมา5ตัวรวดเลยครับผมโดยเฉพาะเออร์ลิงฮาแลนด์ครับลงมาเป็นหน้าเป้าซอนฮึมินนะครับโดยไว้ตรงนี้เปลี่ยน5ตัวรุกเลยนะครับ เก็บไว้ช่วงท้ายเกมเปลี่ยนทีเดียว5ตัวฮะไม่ต้องค่อยๆขยักขย่อนครับ
Substitutions taking place.
แต่ตามหลัง2ลูกแบบนี้กับ เวลาที่เหลือ
Sale el balón y se viene el cambio nomás.
อยู่ถาม ตรงๆว่ายากไหมก็ยากแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไป ไม่ได้สำหรับคุณน็อตนะครับ
Se vuelve a poner en juego el balón con una diferencia de 2 goles en el marcador.
โดยเฉพาะลูกเกมที่กำลัง บุกอยู่ต่อเนื่องขึ้นอยู่ว่าจะรักษาความนิ่งได้ต่อหรือ เปล่า
Llega justo para interceptar.
คาเซมิโร่ดักได้ครับเนี่ย จ่ายไปแล้วเริ่มติดมันก็เริ่ม
Intuyó el envío y se la jugó.
¡Qué buena pelota le pusieron!
หงุดหงิด นะ จ่ายติดแล้วมันหงุดหงิดนะ ครับผมเป็น
Se lanzan con todo en la contra.
บอลของคุณฟิล์มมาอีกครับโอ้โหเนี่ย
Gran recurso para pasar.
มาแล้วเนมาอ๋อว่าบอลไม่เจอแล้วตวัดมา เสียหลักไปโดนเตะขา
La tira lejos de su campo.
อ้าว ติดหลังครับเมื่อกี้นี้แล้วมาต่อเนื่องครับคุณน็อตเอาแล้วครับลูกที่2ต้องมา
Una tibieza imperdonable.
ก่อนเลยครับซานโช
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
ดีดมา ลังเลว่าจะให้ข้างหน้าหรือข้าง
Hizo
หลังดีนะครับยังได้อยู่ที่เลเอาให้มาอเล็กซานเดอร์โน
todo lo contrario.
มาขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ
Abre la defensa con un pase entre líneas.
โอ้บุกขีดเดียวอยู่นะครับยังบุกขีดเดียวอยู่นะครับยังไม่สองขอ2ขีด
Tremendo corte, impecable, es peligroso.
ติดลูดิเกอร์ครับเหลือ5 นาทีฮะแล้วเป็นสวนกลับของคุณฟิล์มด้วยครับฮาแลนด์ออกมาทางขวา
A ver esta, si meten una buena contra puede terminar en gol.
ครับซานโชให้ไปที่กิ สมานเบียดกับลูดิเกอร์แข็งกว่าเยอะหนากว่าเยอะครับ
Linda pelota, qué bien lo vio.
Era un contragolpe soñado.
เขี่ยเลียดมาเอ้าไม่แม่นซะอีกครับโดนสวนกลับตู้มาครับมาที่ซานโช
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera
เอาไงดี เปิดที่ครับพี่รออะไรแล้วโขกลูกนี้ซอนมินติดเซฟเดเค
Se luce el uno con este atajadón.
ผม เซฟได้แล้ววันนี้ โอ้สะใจเหมือนเซฟได้ตลอดทั้งเกม
Esta no es una tajada cualquiera.
<laughs> ติดเซฟบ้างครับดูอีกทีหนึ่งครับ เต็มเต็มหน้าเลยนะครับนั่นนะโอ้โหนี่ต้องชม DKR แล้วลูกนี้เซฟยากนะครับตรงตัวเลยยกมือปัดได้ไวนะครับ โอ้แต่เวลาจะหมดแล้วครับยังเป็นโอกาสของคุณฟิล์มได้บุกอยู่ด้วยนะครับนำอยู่ด้วย2ลูกนะครับโรเบอร์สันเปิดเข้าไปวารานขึ้นไม่ถึง
Despeja el peligro, al menos por ahora.
ครับ ตัว 2มีเก็บหรือเปล่าไม่มีฮะไม่มีก็
Ojo que respondieron con una contra.
จ่ายไปแล้วติด หลังติดแขน
De un arco al otro.
ติดหน้าไหล่บ้างหรอไม่ได้มันติดพวกเดียวกันเองอีกแล้ว
No nos dan tregua.
<laughs> ไปจะสลับเข้าทางหน่อยครับ
Bien la defensa con este pase.
4 นาทีซานโชให้ไปที่ลาเฟลแล้วเลเอาหนีไปวา
Vio el desmarque, atención. Varane recupera la pelota.
ลานพลังดำแล้วยังวิ่งได้ครับบอลไม่ออกซะด้วยครับทด4นาที4นาทีนี้4นาทีนี้จะเป็นยังไงครับคุณฟิล์มจะเข้าไปชิงแล้ว วันทัวแลนหลุดธงไม่มีไหมต้องออกมาครับดอนโนมาเอ้ยไม่ใช่
Gran pase a través de la defensa.
DKR ครับออกมาเดินบรรทัด
Griezmann.
แล้วยังไงซานโชดีดไปชนเสาซ้ำเรียบร้อยโรงเรียนจีโน
¡Qué pelota le puso!
ลิงฮาแลนด์แถมไปอีกหนึ่งลูกครับ
Estamos empachados de goles.
โอ้โหไม่มีทางเลือกจริงครับคุณน็อตต้องเรียก DKR ออกมาตั้งแต่ช็อตแรกนะครับแล้วกำลัง
3 goles de diferencia y esto casi, casi está definido.
ถอยหลัง ไปนี่คือ คุณฟิล์มเห็นแล้วนะครับว่า DKR ยังไม่ได้กลับไปประจำตำแหน่ง หน้าปากประตูตัวเองนะครับยิงไกล
Enorme el goleador. Agarró ese rebote en el área y la tomó para meterla en el arco.
ช็อตแรก นี่คือโชค ช่วยแล้วนะครับไปติดเสาแต่ก็เด้งมา
Estupenda reacción para buscar ese rebote.
ฮาแลนด์นะครับวิ่งตามมาซ้ำได้ครับ
Estuvo atento y no se desatendió de la jugada.
โอ้ต้องชมจริงๆครับ วันนี้คุณฟิล์มเล่นได้สะดุดตาจริงๆฮะจังหวะเกมรุกนะครับโอ้เล่นได้เนียนตาจริงๆครับไม่ได้มีความหวาดหวั่นต่อแชมป์เก่าเลยนะฮะ ส่วนคุณน็อตนี่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับบุกหนัก จริงๆนะฮะถ้าเราได้ดูตั้งแต่ต้น
Amigas y amigos del fútbol, se ha terminado el partido.
เกมเนี่ยคือ
El árbitro decide finalizar
บุกหนักแต่ ว่า จังหวะสุดท้ายโชคอาจจะ
el partido, final del juego.
ติดเซฟติด บล็อกบ้างนะครับดูฮะ 55 ต่อ
Ha sido un triunfo clarísimo.
45% มีโอกาสยิงเท่ากันนะครับ6ครั้งเท่ากันนะฮะคุณน็อตยิงเข้ากรอบ6เลยนะครับผมโอ้เซฟไป2แล้วก็ติดบล็อกติดอะไรด้วยนะครับฝั่งกองหลังของคุณฟิล์มนะครับก็เป็นสกอร์ที่โอ้โหเหลือเชื่อนะต้องบอกว่าเหลือเชื่อแต่ว่าถ้าไปดูรายละเอียดเกมจริงๆเนี่ยก็เล่นได้ดีจริงๆนะครับสำหรับคุณฟิล์มคุณน็อตก็เช่นกันแต่ว่า
El equipo
มันก็ต้องมีประกอบหลายอย่างสำหรับการเอาชนะกันและกันนะครับผมไม่ใช่แค่เล่นดีอย่างเดียวนะครับโอเคนะครับก็ได้อีกหนึ่งท่านนะครับคุณฟิล์มไปรอชิงชนะเลิศไม่ใช่รอฮะเข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณมังกรนะครับถ้าดูจากสายเนี่ยคุณปอนแชมป์8สมัยสายบนแพ้นะครับคุณน็อตแชมป์4สมัยสายล่างแพ้นะครับกลับกลายเป็นว่าทีมหน้าใหม่นะครับทั้ง2ท่านเข้าไปชิงชนะเลิศกันนะครับผมหลายคนคงจะอยากเห็นแชมป์หน้าใหม่อ่ะได้รับชมกันแน่นอนครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะติดตามรับชมคลิปการแข่งขัน BCL ในคลิปต่อไปเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ